ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ วันนี้อยู่ที่ท่าทรายศักดิ์ครับรุ่งเรืองกิจ หรือเปล่านะครับ วันนี้พามาเอาทรายครับ มาเจอเจ้าแคทครับนี่ สามสองศูนย์ ดี ครับ <laughs> นี่ คนขับรถตักครับ เจ้า เจ ซี บี สี่ห้าห้า แซด เอ็กซ์ ครับ เดี๋ยวจะตักทรายให้ครับ วันนี้ครับ เดก้ามาครับ สามสองศูนย์ก็บอกว่าแรง <laughs> วีระคำล็อก วี สอง ครับคันนี้ใครที่ขับเดก้าคันนี้ครับ ได้เมียทุกคนครับผม <laughs> คนรักเนี่ย บรรยากาศข้างแม่น้ำมูลครับน้ำขึ้นครับวันนี้ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าฝนตกอีกประมาณ สามสี่ วันดีคาดว่าน่าจะท่วมครับ อ่ะมาดูเจ้า เจ ซี บี ครับ สี่ห้าห้า แซด เอ็กซ์ โอ้ เอาล่ะ ใครที่เคยมานะครับก็จะได้เห็นครับ คันนี้นี่แรงครับ ใส่ประมาณ ประมาณสองตักกว่าๆแล้วครับ โอ้ กระเดาจะนับ อันนี้ วิ่ง ส่งที่ร้านครับวิ่งเข้าร้านครับ ก็ใส่เยอะหน่อยครับผม อัดเต็มกล่องเลย ใส่จนล้นเลยขอบคุณครับนี่ มีสวัสดีครับด้วยครับ โอ้ เยี่ยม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  เจ้าเดก้ากันนี้ก็ ยังไม่มีชื่อครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อให้ อะไรดีครับ น่าจะเป็นเจ้า สายฟ้า <laughs> กระรอเลย ร้อนร้อนเนาะอันนี้ โอ้ ไม้ ไม้หายครับวันนี้เดี๋ยวยืม เสียมก่อนครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว ปาดปาดทรายก่อนครับ สวัสดีครับ